สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง ได้ขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ สุขาดีมีความสุข ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขณะนี้โรงเรียนในสังกัดทุกโรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมสุขาได้แก่ ซ่อมแซมเปลี่ยนสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ ให้สะอาดและถูกสุขลักษณะ ปรับปรุงซ่อมแซมประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และมีความปลอดภัย รวมถึงระบบน้ำประปาเพียงพอ แสงสว่างเพียงพอ ปลอดภัย รวมถึงการทาสีห้องน้ำ จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก ให้เหมาะสมถูกสุขลักษณะ และในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง ได้ร่วมกิจกรรม Kick Off สุขาดีมีความสุข ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ณ โรงเรียนบ้านเมืองบาง อำเภอเมืองหนองคาย ประธานในพิธีได้แก่ นางสาวรุ่งนภาทิศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง นำทีมผู้บริหารการศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่สอง คณะครู นักเรียน โรงเรียนบ้านเมืองบาง เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมกับส่วนกลาง โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิด โรงเรียนบ้านเมืองบาง เป็นโรงเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง ที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมทั้งพัฒนาสถานที่แหล่งเรียนรู้ ตลอดจนพัฒนาสุขาให้สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะและสวยงาม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนักเรียนดีมีความสุข